สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel วันนี้นะครับขอตอบคำถามให้หายสงสัย กับคำถามที่เกี่ยวข้องกับคำถามที่ว่า หากรับเงินชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนจากสำนักงานประกันสังคมแล้วจะสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้หรือไม่ดีหรือไม่ หากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับเงินชราภาพคืนอีกหรือไม่ ไขข้อสงสัยกับคำถามตอบคำถามกับช่อง YouTube HR Channel ขอตอบคำถามกันนะครับ ซึ่งผู้ประกันตนที่มีอายุครบ 55 ปีและไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในบริษัทแล้วหากส่งเงินสมทบแล้วตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมา ไม่ส่งต่อเนื่องก็ตาม หรือส่งส่งหยุดหยุดก็ตามก็จะได้รับเงินบำเหน็จ กรณีชราภาพ จากสิทธิ์หนึ่งในสิทธิประโยชน์ของกองทุนประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 เท่ากับจำนวนเงินสะสมของตนเองเงินสมทบของบริษัทและ เงินสมทบจากทางรัฐบาลอีกหนึ่งส่วน ซึ่งรวมทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยได้รับเงินเป็นก้อนเงินบำเหน็จชราภาพตามเงื่อนไข ซึ่งหากส่งเงินสมทบไม่เกิน180งวด หรือไม่เกิน15ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีคำถามอีกว่า ได้รับเงินก้อนบำเหน็จจากสำนักงานประกันสังคมแล้วจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้อีกหรือไม่ คำตอบนะครับ ได้ทั้งสมัครการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งหากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ จะต้องสมัครภายใน 6 เดือนหรือ 180 วันตั้งแต่วันที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็สมัครได้เช่นกันแต่ท่านต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และก็ต้องส่งเงินสมทบ ด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ และผู้ประกันตนมาตรา 40 ผู้ประกันตนที่มีอาชีพอิสระ ส่งเงินสมทบเหมาจ่ายเดือนละ 432 บาทหรือ 9% จากเงินเดือนไตตัว 4,800 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถส่งเงินสมทบได้เพียง 3 ทางเลือก ส่วนสมัครแล้วจะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนอีกหรือไม่ มีคำตอบเช่นกัน จะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์เช่นเดิมนะครับ หากผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบแล้วลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็สามารถไปขอรับเงินกรณีชราภาพได้คืนอีกเช่นเคยนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่นผู้ประกันตนมาตรา 39 หลังจากรับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้ว ก็ทำการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่องเลย สิทธิกรณีชราภาพ ก็จะนับตั้งแต่เดือนแรกที่ส่งเงินสมทบ เข้ากองทุนประกันสังคม และหากส่งเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาแล้ว 3 ปี หรือเท่ากับ 36 เดือน ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเป็นก้อนได้อีกเช่นเดิม ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็จะยังได้รับเงินคืนสำหรับกรณีชราภาพอีกเช่นเคย หากส่งเงินสมทบ เข้ากองทุนประกันสังคม ทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 ตามเงื่อนไข ที่ประกันสังคมกำหนด โดยสรุปแล้วนะครับ หากได้รับเงินเป็นก้อนจากกรณีชราภาพ จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ยังจะได้รับเงินคืน กรณีบำเหน็จ บำนาญชราภาพเช่นเดิม หากเข้าเกณฑ์เงื่อนไข ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และหากลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 ก็ยังจะได้รับเงินกรณีชราภาพ เช่นเดิมกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม คงจะหายข้อสงสัย กับคำถามแล้วนะครับ